สวัสดีนะคะนักเรียนอันนี้นะคะก็จะเป็นการทบทวนปริมาณสารนะคะด้วยวิธีการที่สำคัญมากก็คือวิธีการ factor เปลี่ยนหน่วยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะแก๊สออกซิเจน ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมลจะมีกี่โมเลกุลนะคะอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่อยู่ในแบบฝึกหัดที่นักเรียนเคยเจอมาแล้วนะคะอันนี้ก็จะไม่ยากค่ะหนึ่งเราจะต้องตั้งเป้าหมายค่ะคำตอบที่เราต้องการจะเป็นคำว่าโมเลกุล นะคะ โมเลกุลของเราก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมลนะคะ คูณกับอะไรดีนะคะก็คือจะคูณด้วย factor ที่ด้านล่างเป็นโมลแล้วก็ด้านบนจะกลับมาเป็นโมเลกุลค่ะอ่ะก็จะเป็นหนึ่งโมลอ่าหนึ่งขอโทษค่ะเป็น หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม โมเลกุลส่วนด้วยหนึ่งโมลค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะตอบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม โมเลกุลค่ะ ข้อสองค่ะ จงหาจำนวนโมลของแคลเซียมที่มีจำนวนอะตอม สี่จุดห้า คูณสิบกำลังยี่สิบสี่ อะตอมค่ะ อันนี้ก็ตั้งเป้าหมายเป็น โมลแคลเซียมนะคะ เท่ากับ สี่จุดห้า คูณสิบกำลังยี่สิบสี่ อะตอมค่ะ ทีนี้นะคะเราจะต้องกลับมาเป็นโมลของแคลเซียมดังนั้นจะต้องเป็น factor ที่มีตัวส่วนมีหน่วยเป็นอะตอมและด้านบนเป็นโมลค่ะก็จะเป็นหนึ่งโมลส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม อะตอม ตัดกันไป ตอบ เจ็ดจุดสี่แปด โมลนะคะ ข้อสามนะคะจงหามวลของ เอ็น เอ โอ เอช สองจุดห้า โมล มวลของโซเดียมไฮดรอกไซด์จะเท่ากับ สองจุดห้า โมล คูณ สี่สิบ กรัม ส่วนด้วยหนึ่งโมล เหลือหนึ่งร้อยกรัมนะคะ อันนี้เป็นโจทย์เพิ่มเติมนะคะข้อหนึ่งค่ะ เอ็น เอช สาม แอมโมเนียนะคะ แปดจุดห้า กรัมมีกี่โมเลกุลนะคะ ก็จะเป็นโมเลกุลเท่ากับนะคะ แปดจุดห้า กรัมนะคะคูณด้วยนะคะตัว factor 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 ตัวนี้นะคะก็ควรจะมีตัวส่วนเป็นกรัมและด้านบนกลับมาเป็นคำว่าโมลนะคะก็จะเป็นหนึ่งโมลส่วนด้วยสิบเจ็ดกรัมนะคะ ต่อมานะคะก็จะคูณด้วย factor ใหม่นะคะก็โมลจะต้องกลับไปเป็นโมเลกุลด้านล่างก็จะเป็นโมลค่ะด้านบนก็จะเป็น หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม โมเลกุลค่ะ คำตอบก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ศูนย์จุดห้า คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม โมเลกุลค่ะ ข้อสองนะคะ เอ็น เอช สาม สามสิบสี่ กรัมมีกี่อะตอมค่ะ อะตอมจะเท่ากับ สามสิบสี่ กรัมคูณ หนึ่งโมลส่วนด้วยสิบเจ็ดค่ะ ส่วนด้วยนะคะอันนี้ ข้างล่างจะเป็นโมลค่ะ ข้างบนจะกลับไปเป็นโมเลกุลนะคะ ก็จะเป็น หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม ส่วนด้วยหนึ่งโมลค่ะ ทีนี้โมเลกุลนะคะ เราต้องการเป็นอะตอม ดังนั้นนะคะ ก็จะต้องอ่าข้างล่างเป็นโมเลกุล ข้างบนเป็นอะตอมค่ะ ก็จะเป็น สี่ อะตอมส่วนด้วยหนึ่งโมเลกุลค่ะ คำตอบจะอยู่ที่ แปด คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อะตอมค่ะ แอมโมเนีย สามสิบสี่ กรัมมีกี่อะตอมนะคะ อะตอมจะเท่ากับ สามสิบสี่ กรัมนะคะ คูณด้วยนะคะ ด้วยตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ข้างล่างเป็นกรัม ข้างบนกลับไปเป็นโมลค่ะ ก็จะเป็น หนึ่ง โมลส่วนด้วยสิบเจ็ด กรัม คูณด้วยนะคะ ทีนี้ factor ต่อไปนะคะ ข้างล่างจะเป็นโมลค่ะ ข้างบนจะกลับไปเป็นโมเลกุลค่ะ ก็จะเป็น หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม ส่วนด้วยนะคะ หนึ่ง โมล ส่วนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นโมเลกุล ข้างบนกลับไปเป็นอะตอมค่ะ ก็จะเป็น สี่ อะตอมส่วนด้วย หนึ่ง โมเลกุลค่ะ แปด คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อะตอมค่ะ ข้อสามนะคะ แอมโมเนีย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสอง อะตอม มีปริมาตรกี่ลิตรที่ เอส ที พี นะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ ก็ตั้งเป้าหมายเป็นลิตรนะคะ ลิตรก็จะเท่ากับนะคะ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสอง อะตอม ตั้งไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะต้องพยายามเปลี่ยนนะคะ ไปในแง่ของเอ่อของจำนวนโมล จำนวนโมเลกุล จำนวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเนี่ยเราควรจะทำให้ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสอง อะตอมเนี่ยหายไปก่อนนะคะ ก็จะคูณด้วยนะคะเอ่อ สี่ อ่ะ ขอโทษค่ะ คูณด้วย หนึ่ง โมเลกุล ส่วนด้วย สี่ อะตอมค่ะ เพื่อจะทำให้อะตอมนั้นกลับไปเป็นโมเลกุลนะคะ ต่อไปค่ะนะคะหนึ่งโมเลกุลตรงนี้นะคะจะต้องเปลี่ยนกลับไปเป็นโมลค่ะก็จะคูณด้วย factor ที่จะเป็นอ่า เอ่อหนึ่งโมลส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสาม โมเลกุลนะคะเพื่อจะทำให้กลับไปเป็นโมลค่ะแล้วต่อไปก็คือโมลจะสามารถกลับไปเป็นปริมาตรแก๊สที่ เอส ที พี ได้นะคะก็จะคูณ factor ที่เป็นนะคะเอ่อ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรส่วนด้วยหนึ่งโมลค่ะ เรียบร้อยนะคะคำตอบก็จะออกมาแล้วค่ะว่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหก ลิตรค่ะที่ เอส ที พี นะคะ ข้อสี่ค่ะคาร์บอนไดออกไซด์มี O อยู่ สิบหก กรัมมีกี่ลิตรที่ เอส ที พี นะคะมีปริมาตรกี่ลิตรที่ เอส ที พี เบื้องต้นนะคะก็ตั้งเป้าหมายค่ะเป็นลิตรนะคะเอาไว้ซึ่งเราจะต้องรู้กันเองนะคะว่าเป็นลิตรที่ เอส ที พี ก็จะมีค่าเท่ากับนะคะสิบหก กรัมของ O ค่ะอันนี้ต้องระบุชัดเจนนะคะว่าเป็นกรัมของใครเพราะว่าจะได้ตัดออกไปทีนี้นะคะตอนนี้กรัม O เนี่ยมันยังมองเป็นในแง่ของอะตอมยังไม่เข้าสู่โมเลกุลอันนั้นจะต้องทำให้กรัม O เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นนะคะไปเป็นกลับไปเป็นระบบให้ได้อันนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกรัม O ให้เป็นโมลก่อนค่ะก็จะเป็นคูณด้วยหนึ่งโมลส่วนด้วยสิบหกกรัม O นะคะตอนนี้ก็จะกลายเป็นโมล O และที่ยังเหลืออยู่นะคะโมล O นี้จะต้องถูกเปลี่ยนให้เป็นอะตอมค่ะนะเพราะว่าโมเลกุลจะสัมพันธ์กับอะตอมนะคะดังนั้นเราจะเปลี่ยนไปค่ะโมล O ตรงนี้เอาอยู่ไม่ได้ค่ะดังนั้นก็จะกลับไปเป็นอะตอมก่อนนะคะก็จะเป็น หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามอะตอมส่วนด้วยหนึ่งโมล O ค่ะ ตอนนี้ค้างอยู่ที่อะตอม O นะคะต่อไปเราจะเรียนรู้ในระดับของโมเลกุลดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาความสัมพันธ์ระหว่างอะตอมโมเลกุลเนี่ยมาเกี่ยวข้องค่ะจริงๆแล้วโจทย์ที่นะคะเขาเป็นการให้อะตอมกับโมเลกุลมาเนี่ยยังไงนักเรียนก็จะหลีกเลี่ยง factor นี้ไม่ได้ค่ะก็คือจะเป็นหนึ่งโมเลกุลส่วนด้วยสองอะตอม O ค่ะก็คือจะเป็น factor ของความเป็นจริงที่เรามองเห็นค่ะเพื่อเราจะเปลี่ยนเป็นนะคะเพื่อเราจะได้เปลี่ยนเป็นโมเลกุลได้ต่อไปโมเลกุลก็จะสามารถกลายเป็นสิ่งอื่นได้แล้วค่ะโมเลกุลของเราก็จะกลายเป็นนะคะจำนวนโมลได้แหละค่ะก็จะคูณด้วยหนึ่งโมลส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามค่ะทีนี้ที่เขียนไม่พอนะคะครูก็เลยเอาลงมาก่อนนะก็จะเป็นคูณด้วยนะคะหนึ่งโมลส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามเพื่อทำให้จำนวนโมเลกุลเนี่ยได้จากไปนะคะต่อมาค่ะ factor สุดท้ายค่ะก็จะกลับมาเป็นลิตรค่ะก็จะคูณด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรส่วนด้วยหนึ่งโมลค่ะ เท่ากับนะคะ สิบเอ็ดจุดสอง ลิตรค่ะ ข้อห้านะคะ ซี โอ สอง มีคาร์บอนอยู่หกกรัมจะมีกี่โมเลกุลนะคะ ซี โอ สอง นะคะมีคาร์บอนอยู่หกกรัมจะมีกี่โมเลกุล ดังนั้นโมเลกุลก็จะเท่ากับอะไรนะคะก็จะเท่ากับหกกรัมคาร์บอนคูณด้วยอะไรนะคะคูณด้วยตัวเศษและตัวส่วนค่ะหนึ่งโมลคาร์บอนส่วนด้วยสิบสองกรัมค่ะเพื่อจะทำให้กรัมนั้นหายไปค่ะโมลคาร์บอนยังใช้ไม่ได้นะคะต้องไปเปลี่ยนเป็นอะตอมก่อนเพื่อจะได้กลายเป็นโมเลกุลได้ในภายหลังนะคะก็จะเป็นนะคะข้างบนเป็น หกจุดศูนย์สอง คูณสิบ ยี่สิบสาม อะตอมคาร์บอน เสร็จแล้วก็ตัดทิ้งค่ะตอนนี้อะตอมคาร์บอนจะต้องกลับมาเป็นโมเลกุลค่ะก็จะต้องดูความสัมพันธ์นะคะในสูตรนี้มีคาร์บอนอยู่หนึ่งตัวค่ะก็จะเป็นนะคะหนึ่งโมเลกุลส่วนด้วยหนึ่งอะตอมคาร์บอนค่ะ เพื่อจะตัดทิ้งตอนนี้เป็นโมเลกุลแล้วค่ะเสร็จแล้ว ศูนย์จุดห้า คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยี่สิบสาม โมเลกุลค่ะ เรียบร้อย ข้อ หก นะคะ แมกนีเซียมไนไตรด์มีแมกนีเซียมอยู่ สิบสอง กรัม จะมีไนโตรเจนอยู่กี่อะตอม ก็เราก็จะตั้งเป้าหมายค่ะ เป็นอะตอมไนโตรเจนเนี่ยจะเท่ากับนะคะ สิบสอง กรัม เอ็ม จี ค่ะ คูณด้วย factor นี้ค่ะ เราทำให้กรัม เอ็ม จี เนี่ยกลายเป็นโมล เอ็ม จี นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง โมลส่วนด้วย ยี่สิบสี่ กรัม เสร็จแล้วค่ะ หนึ่ง โมลส่วนด้วย ยี่สิบ กรัมเนี่ยก็ตัดทิ้งนะคะ หนึ่ง โมล เอ็ม จี นี้ต้องเปลี่ยนไปเป็นอะตอมนะคะ เพื่อจะได้เข้าสู่วงวานของโมเลกุลได้ ก็จะคูณด้วยนะคะ อันนี้ หนึ่ง โมล ข้างบนเป็น หกจุดศูนย์สอง คูณ สี่สิบสาม อะตอม เอ็ม จี ตัดทิ้งค่ะ อะตอม เอ็ม จี นะคะ ก็ต้องเปลี่ยนค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นนะคะ โมเลกุลค่ะ ก็จะเป็นนะคะ อืม คูณด้วยนะคะ หนึ่ง อ่า คูณด้วยโมเลกุลค่ะ หนึ่ง โมเล หนึ่ง โมเลกุลนะคะ เท่า อ่า ส่วนด้วยนะคะ สาม เอ็ม จี ค่ะ ตอนนี้ที่ไม่พอนะคะ ก็จะขอลงบรรทัดต่อไป ก็จะใส่เลขนะคะ คิดเลขค่ะ ต่อไปจะเป็น factor นี้ค่ะ โมเลกุลยังอยู่ใช่ไหมคะ จะทำเป็นอะตอมค่ะ ก็จะคูณด้วยนะคะ สอง อะตอม N ส่วนด้วย หนึ่ง โมเลกุลค่ะ ก็จะตัดทิ้งไปนะคะ เรียบร้อยนะคะ จะเป็น ศูนย์จุดสามสาม คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม ค่ะ ข้อ เจ็ด นะคะ แมกนีเซียมไนไตรด์มี เจ็ด กรัม จะมีอิเล็กตรอนอยู่กี่อนุภาคนะคะ ข้อนี้ก็นะคะ มาดูกันค่ะ อิเล็กตรอนก็จะเท่ากับนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย ก็จะมีการคิดจำนวนอิเล็กตรอนไว้ก่อนนะคะ ว่าทั้งหมดเนี่ยมี ห้าสิบ อนุภาค วิธีการคิดก็คือนับเฉพาะนะคะ อิเล็กตรอนของแมกนีเซียม สาม ตัว N สอง ตัวมารวมกันนะคะ ได้ ห้าสิบ อนุภาค อิเล็กตรอนก็จะเท่ากับนะคะ เจ็ด กรัม N ค่ะ มันต้องขึ้นแค่นี้นะคะ เพราะว่าโจทย์ให้มาเท่านี้ ต่อมานะคะ ก็จะคูณด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวเศษและตัวส่วน ข้างล่างต้องเป็นกรัม N นะคะ ซึ่งจะเป็น สิบสี่ กรัม N ค่ะ ข้างบนจะกลับไปเป็นหนึ่งโมล N นะคะ ตอนนี้ยังติดคำว่าโมลอยู่ต้องเอาออกค่ะ ก็จะคูณด้วยตัวนี้นะคะ factor ตัวนี้ อ่า ข้างล่างต้องเป็นโมล N แล้วกลับไปเป็นอะตอม N ค่ะ ก็จะเป็น หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยี่สิบสาม ค่ะ คือตอนนี้มันเหมือนกับมันคนละจักรวาลกันนะคะ ก็คือตอนแรกอะเราพูดเป็นอะตอม แต่ความเป็นจริงอะเราต้องการเป็นเกี่ยวข้องกับโมเลกุลนะคะ อันนั้นเราก็เลยต้องพยายามทำให้อะตอมมันออกมา เพื่อจะให้โมเลกุลไปฆ่ามัน อันนี้นะคะ อะตอม N ยังค้างอยู่เราอยู่ไม่ได้ค่ะ ต้องคูณด้วยหนึ่งโมเลกุลนะคะ ส่วนด้วยสองอะตอม N เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ยกเลขขึ้นมองออกมาค่ะเพราะว่ามันนี่อยู่ ต่อไปนะคะ ก็จะคูณด้วย factor ตัวนี้ค่ะ โมเลกุลยังอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าเราจะเอาอิเล็กตรอนดังนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นห้าสิบอิเล็กตรอนส่วนด้วยหนึ่งโมเลกุลค่ะ เรียบร้อยนะคะเท่ากับสิ่งนี้ หนึ่ง สิบสองจุดห้าคูณหกจุดศูนย์สองคูณสิบยี่สิบสามอิเล็กตรอนค่ะ ต่อไปข้อแปดค่ะ ซี เอช สี่ นะคะ มีสองกรัมมีไฮโดรเจนอยู่สองกรัมจะมี ซี เอช สี่ กี่ลิตรที่ เอ ที พี ค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะลิตรก็จะเท่ากับค่ะ ข้อนี้ก็ต้องขึ้นด้วยไฮโดรเจนสองกรัมค่ะสองกรัมไฮโดรเจนนะคะคูณด้วย factor ที่ทำให้ไฮโดรเจนหายไปค่ะก็คือจะคูณด้วยหนึ่งโมลส่วนด้วยหนึ่งกรัมค่ะ ตอนนี้ติดที่มวลไฮโดรเจนนะคะต้องเอามวลไฮโดรเจนออกค่ะ นะคะก็จะคูณด้วยนะคะ หกจุดศูนย์สองคูณสิบกำลังยี่สิบสามอะตอมไฮโดรเจนค่ะส่วนได้หนึ่งโมลไฮโดรเจนตอนนี้มาเป็นระดับอะตอมแล้วนะคะเราจะพันไปให้มันเป็นโมเลกุลค่ะอันนั้นเราจะคูณความสัมพันธ์ที่หนึ่งโมเลกุลมีสี่อะตอมไฮโดรเจนนะคะ ตอนนี้ตัดทิ้งแล้วค่ะคิดเลขค่ะ เอายกลงมา อันนี้ก็คือจากบรรทัดบนนะคะเหลือ factor เท่านี้นะคะเหลือหน่วยเท่านี้เหลือเลขเท่านี้นะคะโมเลกุลจะต้องกลับไปเป็นลิตรค่ะก่อนที่จะไปเป็นลิตรได้โมเลกุลต้องกลับไปเป็นโมลก่อนค่ะคูณด้วยหนึ่งโมลส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามอนุภาคค่ะ และสุดท้ายค่ะโมลจะต้องกลับไปเป็นลิตรค่ะก็คือจะคูณด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรส่วนด้วยหนึ่งโมลค่ะ ตอบนะคะ สิบเอ็ดจุดสอง ลิตรค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะที่น่าสนใจนะคะให้นักเรียนลองทำเองข้อเก้าข้อสิบนะคะ ออกไซด์ของคาร์บอนที่มีคาร์บอนอยู่ สี่สิบสองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ โดยมวลถ้าในหนึ่งโมเลกุลมีคาร์บอนอยู่หนึ่งอะตอมจะมีกี่อะตอมค่ะ คำตอบข้อนี้จะอยู่ที่หนึ่งอะตอมนะคะมีออกซิเจนอยู่เพียงอะตอมเดียวนักเรียนควรจะฝึกฝนให้ได้นะคะสำหรับข้อนี้ ข้อสิบค่ะสารประกอบชนิดที่หนึ่งชนิดหนึ่งนะคะมีหนึ่งโมเลกุลมีแมกนีเซียมหนึ่งอะตอมถ้าสารนี้มีแมกนีเซียมร้อยละยี่สิบห้าจุดสองหกจงหาโมเลกุลของสารประกอบนี้คำตอบอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง นะคะอันนี้ก็นักเรียนก็ลองทำดูค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดข้อเก้าข้อสิบค่ะ ข้อเก้านะคะ ออกไซด์ของคาร์บอนที่มีคาร์บอนอยู่ สี่สิบสองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ โดยมวล ถ้าในหนึ่งโมเลกุลมีคาร์บอนหนึ่งอะตอมจะมี O กี่อะตอมนะคะสำหรับข้อนี้นะคะก็จะยากนิดนึงนะ อันนี้บางคนนะก็จะตั้งมาเป็นอะตอม O เท่ากับนะคะ แต่ความเป็นจริงก็คือต้องตั้งเป็นอะตอม O ส่วนด้วยหนึ่งโมเลกุลค่ะ ก็คือเหมือนกับเราอยากรู้ว่าในหนึ่งโมเลกุลของเราเนี่ยนะคะ มีอะตอมออกซิเจนอยู่เท่าไหร่ ง่ายๆก็คืออยากรู้คล้ายๆสูตรโมเลกุลนะคะ ต่อมานะคะเราจะต้องจัดวางค่ะให้สัมพันธ์กับสิ่งที่เราตั้งไว้ ต้องมาทั้งตัวเศษและก็ตัวส่วนนะคะ ก็จะเป็น บางคนก็จะถามว่าเป็นเลข สี่สิบสองจุดแปดหก หรือเปล่า หรือเป็นเลขหนึ่งร้อยหรือเปล่า คำตอบก็คือจะเป็นอันนี้ค่ะ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ กรัม O ส่วนด้วย สี่สิบสองจุดแปดหก กรัม C ค่ะ อ่ะข้างบนไม่งงเนาะค่ะ เพราะว่าอะตอม O ก็ต้องคู่กรัม O เนาะ ส่วนด้านล่างอะค่ะ บางคนอะก็จะเขียนหนึ่งร้อย แต่เขียนหนึ่งร้อยไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้มวลโมเลกุลของก้อนนี้เลย เราก็รู้แค่ว่าโอเค มีกรัม C อยู่เท่านี้นะคะ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตเนี่ยกรัม O ก็ยังไม่พร้อมค่ะดังนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกรัม O เป็นอะตอม O ก่อนค่ะ กรัม O ก็จะเป็นคูณด้วยหนึ่งโมลส่วนด้วยนะคะสิบหก กรัม O ค่ะ ต่อไปเราจะทำให้โมล O ออกไปค่ะ เราจะคูณด้วยนะคะ factor นี้ค่ะ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามอะตอม O ส่วนด้วยหนึ่งโมลค่ะ ตอนนี้อะตอม O จากไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ค่ะลูก เดี๋ยวเราจะเอากรัม C นะคะจากไปค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นโมเลกุลให้ได้นะคะ อันนั้นตัวนี้จะเป็น factor ที่ทำให้กรัม C กลายเป็นโมล C ค่ะ ก็จะเป็นสิบสองกรัม C ส่วนด้วยหนึ่งโมล C ค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้นะคะ ยกเลขลงมาค่ะ ตอนนี้อะตอม O โอเคนะคะ แต่ว่าโมล C ไม่โอเคค่ะ อันนั้นโมล C จะต้องกลับไปเป็นอะตอม C ค่ะ ก็จะคูณด้วย factor ตัวนี้นะคะหนึ่งโมล C ส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยี่สิบสามอะตอม C แล้วคูณอะไรต่อนะคะ ก็จะคูณด้วยตรงนี้ก็จะคูณด้วยหนึ่งอะตอม C นะคะ ส่วนด้วยหนึ่งโมเลกุลค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ ตอบหนึ่งค่ะหนึ่งอะตอม O ต่อหนึ่งโมเลกุลค่ะ เรียบร้อยนะคะ ข้อสิบนะคะสารประกอบชนิดหนึ่งมีหนึ่งโมเลกุล มีแมกนีเซียมหนึ่งอะตอม ถ้าสารนี้มีแมกนีเซียมอยู่ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสองหก จงหามวลโมเลกุลของสารประกอบนี้นะคะคำว่ามวลโมเลกุลนะคะก็จำเป็นที่จะนะคะต้องนะคะกำหนดเป้าหมายเป็นกรัมต่อโมลค่ะ เท่ากับนะคะก็จะเป็น อันนี้ก็ควรจะเป็นหนึ่งร้อยกรัมส่วนด้วยนะคะ ยี่สิบห้าจุดสองหก กรัมแมกนีเซียมค่ะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะจะหมายถึงกรัมสารประกอบทั้งก้อนนะคะซึ่งตอนนี้ถ้าดูหน่วยเนี่ยตัวบนเนี่ยใช้ได้แล้วแต่ตัวล่างยังใช้ไม่ได้ค่ะ กรัมแมกนีเซียมก็ต้องเปลี่ยนค่ะกรัมแมกนีเซียมควรจะต้องมีการเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเป็นอะไรก็คือเปลี่ยนไปเป็นหนึ่งโมลค่ะก็จะเป็นคูณด้วยสิบสองกรัมส่วนด้วยยี่สิบสี่กรัมนะคะขอโทษค่ะส่วนด้วยหนึ่งโมลค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าเราดูหน่วยเนี่ยหน่วยที่เราอยู่เนี่ยเป็นโมล เอ็ม จี แต่ว่ามันยังไม่ใช่โมลที่เราต้องการค่ะเราต้องเปลี่ยนโมล เอ็ม จี เนี่ยเป็นอย่างอื่นก่อนทีนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องทำการทำโจทย์นะคะที่เปลี่ยนระหว่างอะตอมเป็นโมเลกุลเนี่ยยังไงก็ตามอะค่ะจำไว้เลยว่าเราต้องสร้างเราต้องทำให้ตัวนี้กลายเป็นอะตอมให้ได้ก่อนแล้วเราจะถึงหาจังหวะเปลี่ยนเป็นโมเลกุลนะคะอันนั้นโมล เอ็ม จี ต้องเปลี่ยนเป็นอะตอมค่ะก็จะคูณด้วย factor นะคะหนึ่งโมลส่วนด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามค่ะ พอเสร็จแล้วปุ๊บก็นะคะแบบนี้เนาะได้เป็น เอ็ม จี แล้วค่ะเมื่อได้ เอ็ม จี ปุ๊บนะคะก็จะต้องทำให้กลายเป็นอะตอมขอโทษค่ะกลายเป็นโมเลกุลค่ะก็จะต้องดูความสัมพันธ์ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่ง เอ็ม จี ส่วนด้วยหนึ่งโมเลกุลค่ะ เราตัดทอนค่ะตอนนี้เป็นโมเลกุลแล้วนะคะยกลงมาค่ะเลขข้างบนก็ยกลงมาข้างล่างนะคะพอดีว่าเลขครูไม่พอ อ่ะต่อไปค่ะเหลือตรงประมาณนี้อยู่เนาะทีนี้ข้างบนโอเคแต่ข้างล่างยังไม่โอเคค่ะทำโมเลกุลให้เป็นโมลค่ะก็คือจะคูณด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามส่วนด้วยหนึ่งโมลค่ะตอนนี้ได้หน่วยที่เราต้องการแล้วนะคะคำตอบก็จะอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง กรัมต่อโมลค่ะ